54 54
โอ้ ตรงกับเลขอาจารย์เลย
สาธุ สาธุก่อนลูกสาธุก่อน
สาธุจ้ากัน
สาธุก่อนทุจ้า
อีแม่ก็ยังละ
ของพี่ต้อย521ทะเบียนรถจอยนะ521
521
ปิดอันนี้ยังไม่ได้ปิด
โอ้โหตรงเลยใช่ไหมคะเนี่ย ตรงเลย
8521
8521งวดก่อนก็85นี่ค่ะ
ค่ะใช่
โอ้ เอาแล้ว ก็ได้ นำไข่นะคะยกถวายปู่เรียบร้อยนะคะ เพื่อนก็ถวายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนก็จะเอาเลขธูปนะคะมาจุดเนาะเดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปด้วยกันนะคะทุกท่าน ก็ไปหยิบนะคะเลขธูปตัวเลขมาแล้วนะคะ เราก็จะมารอลุ้นกันนะคะ อันนี้ถูกบ่อยไหมคะกับอาจารย์
ครั้งแรกที่มาก็ถูกค่ะ
อ๋อครั้งแรกที่มาก็ถูกนะ
ค่ะ อันนี้ครั้งที่สอง
อ๋อครั้งนี้ครั้งที่สองใช่ไหมคะ นี่ก็ครั้งที่สองนะคะทุกท่าน มาครั้งแรกนะก็ได้โชคกลับไปนะคะทุกท่าน ต้องได้กลับมาอีกครั้งนะคะแล้วก็พร้อมเนาะกลับมาพร้อมไข่ไก่นะคะ99 ฟองนะมา ถวายนะองค์ปู่องค์ดำนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปของคุณพี่กันนะคะ
ติดหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ ก็ปักธูปลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
นั่งรอก่อน
ลุ้นนะคะ <laughs> รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะทุกท่าน
รอลุ้นไปพร้อมๆกัน
อันที่เพิ่นยืดไหลสดอันเพิ่นยืดอยู่
ตัวแรกนะคะหัวนะคะโผล่มาแล้วนะคะทุกคน
ยังไม่จุดเด้
โผล่มาแล้วนะ
ไป
ตัวแรกน่าจะเป็น7นะคะทุกคน
ไปว่ามัดหมองหา
นี่นะคะสองอันเลยนะที่เป็นมาด้วยกันเนาะ ตัวแรกก็จะมี5ค่ะอีกคนหนึ่งก็จะเป็น7นะคะทุกท่าน ที่เป็นมาจากขอนแก่นนะที่เพื่อนมีโชคมีลาภมาครั้งแรกเนาะแล้วก็ได้โชคได้ลาภกลับไปนะถึงกลับมาอีกครั้งนะแล้วก็ จุดเลขธูปนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นตัวที่สองกันนะคะทุกคน
บัว พิธภัณฑ์ท่านไปผ่านมาตลอด บ้านมาบ้าน
หนูน้อยนะคะ
ให้คุณป้าเอาลูกอ่ะจับมาลูก
หนูจะจับปิงปองนะ
จับมา จับมาลูกจับมา
จับปิงปองให้ละ
อ่ะ หยิบเอา
หนูจะจับ
หยิบเอา หยิบเอา
หยิบ
ผู้หญิงจ้ะ
อ่ะตัวอะไรคะแม่
อ่ะ ไหน
ตัวแล้ว
ห้า
อ่ะเอาอีก
ห้า
อ่ะจับอีกลูก
ตัวแรกห้านะคะทุกท่าน ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เอ้าห้า
อ้าว
ห้าตัวเก่า
เบิ้ลอีหลีบ่ลูก ผู้ใดเบิ้ลอีหลีได้สิให้อีแม่มาล้ำถวายวันที่ 30นี่คันแม่นอีหลี
ห้าอะไรเนาะ ฮะ 54หรือเปล่า
ไหน ไหนลูกไหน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 
เฮ้ย 54
54
โอ้
54
ตรงกับเลขอาจารย์เลย
สาธุ สาธุก่อนลูกสาธุก่อน
สาธุจ้ากัน
สาธุก่อนทุจ้าด้วยทุจ้าด้วย
สาธุ
ทุจ้าด้วยลูกทุจ้าด้วยเร็ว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 ไปทุจ้า
554 คนจับ
ทุจ้า
554ตรงทั้งเลขทูปแล้วก็เลขชุดอาจารย์เลย
นี่
โอ้ยนอน
หนูน้อยนะคะจับปิงปองให้อ่ะ
มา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 
ขอให้หมานนะทุกคน
มา
ตัวที่สองมาแล้วนะคะ ของพี่อีกท่านหนึ่งก็จะเป็น52นะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น70นะคะทุกท่าน ใช่ไหมน่าจะ0เนาะ
ศูนย์
0เนาะ
ไม่ศูนย์ก็เก้า
ใหญ่ๆแบบนั้นน่าจะ0 100% เลยค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่าจะ0หรือ9นะฮะ
โอ๊ยรับแต่ตาค่ะ แสบตาน่ะ เข้ารับ
เมื่อกี้ฮะน้องนะคะก็จับปิงปองให้นะคะได้554นะคะซึ่งตรงกับเลขของอาจารย์นอตตี้เลยทั้งเลขทูปนะคะแล้วก็เลขชุดนะคะที่อาจารย์ให้มานะคะทุกท่าน นี่นะคะทุกคนทูบ2อันนะคะที่เพิ่นมาด้วยกันนะคะ52นะคะเดี๋ยวลุ้นตัวสุดท้ายนะเหมือนเลขอะไรนะเหมือนเลข1หรือเปล่านะ ด้านนี้ก็70นะแต่ว่ายังไม่เห็นตัวที่3นะคะ
คน ที่แม่ก็ยังไร กำลังไล่สดอยู่
ตัวนี้นะคะก็เป็น521นะคะ ออกมาครบแล้วนะ521เนาะ เหลืออีกอันนึงนะคะ70นะคะลุ้นนะคะว่าจะเป็น70อะไรนะทุกท่าน เอาแล้ว
งวดที่แรกก็ออกแบบ
521 ตรงกับเลขทะเบียนรถด้วยใช่ไหมคะ
ที่มาเนี่ย 521
โอ้ รถทะเบียนรถที่มาวันนี้เนาะตรงกับเลขทะเบียนรถด้วย 521 นะคะ อะไรปู่อาจจะให้โชคนะคะ
ตรงไปนั่น
ของจอย หรือว่าของพี่แก
ของพี่ต้อย521ทะเบียนรถจอยน่ะ521เดี๋ยวปิดอันนี้ก็ยังไม่ได้ปิด
521 โอ้โหตรงเลยใช่ไหมคะเนี่ย ตรงเลย
8521
8521งวดก่อนก็85นี่ค่ะ
ค่ะใช่
โอ้ เอาแล้ว
เอาแล้วนะ
<laughs> เอาแล้ว
เอาแล้ว
อ่ะตัวที่3นะแน่นอนเลย707เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่ โอ้ชัดเลยทีนี้707เอาแล้ว707นะ พี่เพื่อนก็จุดได้เรียบร้อยนะคะก็จะมี707นะคะนี่707นะคะ อีกอันนึงนะคะเพื่อนบอกว่าตรงกับเลขทะเบียนรถนะคะที่มาเลยนะคะ521นะคะ งวดก่อนก็885นะคะตรงกับเลขทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถเต็มเพิ่น8521นะคะทุกท่านอ่ะงวดนี้ก็จุดได้521อีกแล้วนะคะ อ่ะปู่นะคะอาจจะให้โชคนะคะเนาะเป็นมารอบที่2นะคะมารอบแรกก็ได้โชคกลับไปนะคะกลับมารอบที่2ไม่แน่นะคะปู่อาจจะให้โชคทะเบียนรถอีกนะคะทุกท่าน ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะประจำงวดวันที่30ธันวาคม2566นี้นะทุกท่านเนาะ ส่วนเลขของอาจารย์นอตตี้นะคะก็ซื้ออะไรก็ได้นะขอให้มี4นะคะ42 45 25 40นะคะ3ตัวนะก็จะมี425แล้วก็420นะทุกท่านยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ